สวัสดีครับ พบกับช่อง Boss Benzine นะครับ วันนี้มาดู จี เอส อาร์ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ มีสามสีครับผม นี่น่าจะเป็นสีแพงสุดครับ Limited สีเขียวครับ ต่างกันตรงนี้ครับเบรกตัวนี้ จะมีว่าว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ เนี่ยที่ใส่ช่องโทรศัพท์ใหญ่กว่าเดิม หนืดๆเลยครับเนี่ย น่าจะเอาโทรศัพท์อยู่ ทดสอบเลย อู้พอดีเลยว่ะ พอดีโทรศัพท์เลย เดี๋ยวรถไฟฟ้าค่อยรีวิวทีหลัง ล้อซี่เหมือนเดิม ท่อเล็กครับ โอ้อันนี้ก็ เปลี่ยนใหม่เลยนะนี่ ไม่เหมือนกับตัวเก่า เครื่องก็แบบตรงนะครับ ไม่เบี้ยว เครื่องตรงนะ เครื่องตัวใหม่ตรงนะครับ แล้วก็สีสวยกว่าเดิมด้วย รายละเอียดสีสวยกว่าเดิมนึกว่านึกว่าหินอ่อน สีสวยกว่าเดิมนะ เครื่อง มันไล่หินอ่อนเลย แล้วก็นี่ครับโลโก้ บี เอ็ม ดับเบิลยู สวยนะเบรกตัวใหม่สวย เซ็นเซอร์ข้างหน้าครับ จับ รถข้างหน้าชะลอความเร็ว คลัตช์ก็เป็นนี่ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนเดิม เพิ่มตรงนี้มา จอก็แบบเดิม เพียวครับเหมือนเดิม สีสวยครับวะ สีสวยยิงทรายเนี่ย สีสวยยิงทราย นี่สีดำครับ อยู่ที่ศูนย์ไอ้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ้ อุดรนะครับ มีสีดำ ล้อดำ triple black เหลือทั้งตัวเก่าตัวใหม่ครับ อันนี้สีสวยเลยนี่จำจำ เอาถือดู ลองนั่งก่อน โอเค แต่นี่มันเล็กๆดี เหยียบบ่ค่อยถนัดว่ะ เหยียบแบบมันจะลื่นอ่ะ
อันนี้แบบ
เออต้องแบบเดิมอ่ะ
นี่นี่ต้องตัวนี้
ต้องแบบเกาะเท้าอ่ะเหยียบไม่ค่อยดีเลย มันเล็กไปยืนยาก เพียว เครื่องเด็กเครื่องมันทรงเล็กลงเนาะ
ท่อเล็กดี
หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท คันนี้ โช้คปรับหน้าหลัง ปกติโช้คปรับข้างหลัง อันนี้ปรับข้างหลังข้างหน้าให้ด้วย กันสะบัดอยู่ข้างบน ปกติกันสะบัดอยู่ข้างล่างอันนี้อยู่ข้างบนเลย เออ แจ่มว่ะ พลาสติก ที่ใส่ปี๊บพลาสติกนะครับเนี่ยมันจะพลาสติกเหรอมั้ง ยกหางอย่างเงี้ย ไปดีเว้ย จี เอส Trophy พันสาม ใครจะซื้อนะครับ ก็ต้องแต่งเยอะหน่อยนะ ไม่มีอะไรให้เลย นี่ต้องไฟเยอะ ต้องแต่งเยอะหน่อย สองแสนสักสองแสนพอดี แต่งเพิ่ม ต่างกันแค่นี้บอกว่า ต่างกันแค่เบรกอะเนาะ กับสี limited แต่ลองเหยียบนี่ดู มันเล็กไป
มันเล็กเรามันตัวใหญ่
พักเท้ามันเล็กไป มันจะหลุดตลอดเลย ว่าอันใหญ่อะดีๆแล้วอันตัวเกียร์พันสองห้าสิบ เนี่ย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  นี่ อะไรเนี่ย นี่เนี่ยเหยียบดี นี่มันเล็กโคตร ทดลองขี่น่าจะเดือนหน้าครับทดลองขี่ โอเคครับผม
เป็นไง
กดตรงนี้